โอ้โห มอมแมมเลย
เจ้าหน้าที่รีบนำน้ำอาหารให้กับนายเชียร่ากัมมาแชร์ชาวฝรั่งเศสวัย เจ็ดสิบ ปีที่อยู่ในสภาพที่หิวโหย
เมื่อคืนนี้พักตรงไหนอ่ะ
หลังเดินทางลงมาจากเขาอีโต้อำเภอเมืองปราจีนบุรี เข้ามาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
บนเขาเลย แล้วเดินต่อตอนสว่างเหรอ
จากการสอบถามทราบว่ามีผู้พบนายกัมมาแชร์เดินเข้ามาขอความช่วยเหลือชาวบ้าน ข้างร้านขายก๋วยเตี๋ยวในพื้นที่หมู่ สิบเจ็ด ตำบลเนินหอม อำเภอเมืองปราจีนบุรี ลักษณะอิดโรย เนื้อตัวดำเนื่องจากว่าถูกฝุ่นขี้เถ้าในป่า
คุณอะไรเขาคนไทยที่หาเนี่ย
ชาวบ้านจึงให้นั่งพักพร้อมกับให้น้ำอาหารประทังความหิว ก่อนที่จะนำตัวส่งยังศูนย์อำนวยการค้นหาบนเขาอีโต้ ซึ่งจากการตรวจร่างกายเบื้องต้น ยังคงมีสุขภาพแข็งแรง ไม่พบร่องรอยบาดแผลหรือถูกทำร้าย นายกรรมชัยเดินทางขึ้นไปเที่ยวเขาอีโต้เมื่อช่วงเที่ยงวันนี้ตามเส้นทางธรรมชาติ โดยที่ไม่มีเสบียงและน้ำก่อนที่จะเดินหลงป่า แล้วก็ขาดการติดต่อไปในช่วงเย็น เจ้าหน้าที่จึงได้ระดมกำลังออกค้นหาเกือบทั้งคืนแต่ไม่พบ แล้วก็เตรียมที่จะค้นหาอีกครั้งเช้าวันนี้ก่อนที่จะได้รับแจ้งว่าพบตัวแล้ว